สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 4 เดือน 4 พศ 2564 ค่ะ กับวันนี้วันอาทิตย์นะคะ มาพบกับเต๋านะคะ แล้วก็รถสวยๆ ของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงจะจัดช่วงเวลาการไลฟ์สดใหม่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะจากที่เคยไลฟ์ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เต๋าจะขยับขึ้นมาและเป็นเที่ยงนะคะ ฉะนั้นลูกค้าขาใครที่กำลังรอชมรอติดตามโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อยู่นะคะ เลื่อนเวลาขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนที่กินข้าวทานอาหารนะคะ รับประทานอาหารก็เปิดคลิปเต๋าดูนะคะ มาดูรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆกันค่ะอ่ะกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกถ้าลูกค้ามาจากพระราม2โชว์รูมอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคนะคะ เลยบางบอนมาตรงมาอย่างเดียวออกคู่ขนานนะคะ เลยมาอีกประมาณไม่ถึงกิโลนะคะ โชว์รูมจะอยู่ซ้ายมืออยู่ติดกับร้านยางคอกพิทนะคะ สังเกตหลักๆ เลยจะมีรถตู้รถแท็กซี่จอดอยู่นะณตอนนี้ยังมีจอดอยู่นะคะ แท็กซี่กับรถตู้นะคะ เป็นรถโปรโมชั่นแล้วก็รถโปรโมทสำหรับโชว์รูมนะคะ ใครเข้ามาอยากชมรถตู้รถเก๋งรถกระบะหรือว่า อยากได้รถอื่นๆนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะ เข้ามาได้เลยมาที่นี่อาณาจักรรถยนต์รถมือสองแห่งประเทศไทยนะ แล้วก็ถ้าใครมาจาก ทางฝั่งตลิ่งชัน บางบัวทองนะคะ สายเอเชียนะคะ สายอีสานนะคะ สายเหนือนะคะ มุ่งหน้าเข้าบางแคเนาะมุ่งหน้าเข้าบางแคสังเกตหลักๆ เลยเดอะมอลล์บางแคจะอยู่ซ้ายมือลูกค้าไม่ต้องเลี้ยวซ้าย ขึ้นสะพานข้ามแยกเพชรเกษมเลย พอลงจากสะพานลูกค้าออกคู่ขนาน ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอห้างเดอะเอ็กเพรสอยู่ซ้ายมือลูกค้าชิดขวาเพื่อยูเทิร์นนะคะยูเทิร์นลงมาชิดซ้ายเข้าโชว์รูมได้เลยแน่นอน เหมือนเดิม ติดกับร้านยางคอกพิทแล้วก็มีรถ ตู้รถแท็กซี่จอดอยู่นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะคะ ตอนนี้ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นนะคะสำหรับไลฟ์ของเพจนะคะสำหรับไลฟ์ของเพจเขาปิดกั้นการมองเห็นลูกค้าใส่สติกเกอร์ หัวร้อนก็ได้สติกเกอร์หน้ายักษ์อะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้มองเห็นเนาะเพื่อให้มองเห็นนะคะเพจนะคะ อ่ะ สำหรับโชว์รูมของเต๋าเปิดทำการทุกวันนะคะ8โมงครึ่งจนถึง6โมงครึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าจะมาโทรนัดเวลาได้นะคะ หรือว่ามาเวลาทำการเวลาปกตินะคะ โทรหาเต๋าได้ที่เบอร์ 083 222 2203 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 081 155 0400 เบอร์ส่วนตัวเต๋าสามารถโทรหาเต๋าได้นะ ใครยังไม่มีเวลามาโทรมาปรึกษานะคะว่าการออกรถปรึกษาการออกรถปรึกษาการเช่าซื้อรถยนต์ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยากจะเป็นเจ้าของรถอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา โทรสอบถามเต๋าได้เลยนะคะยินดีให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรถสวยๆอีกตามเคยเนาะวันนี้รถที่เต๋าอยากแนะนำแล้วก็นำเสนอมากเป็นรถทำมาหากินเป็นรถที่ลูกค้ามีแค่คันเดียวสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งครอบครัวนะคะญาติพี่น้องก็เลี้ยงได้นะคะเป็นรถที่เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ผ่อนตัวเองได้อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกับ Toyota Revo พร้อมหลังคา Toyota Revo พร้อมหลังคาลูกค้าจะไปวิ่งร่วมเข้าวิ่งเคอรี่วิ่งลาซาด้าวิ่งอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับขนส่งนะคะ มีรถแค่คันเดียวไม่มีทางตกงานนะคะมีรถแค่คันเดียวไม่มีทางตกงานนะเลี้ยงกันได้ทั้งครอบครัวกันไปเลย วันนี้กับ Toyota Revo คันนี้ปี 2020 มาพร้อมหลังคาใหม่ มาพร้อมหลังคาใหม่จะบอกว่าใหม่จริงๆใหม่คุณแค่เข้าไปข้างในคุณได้กลิ่นเลยกลิ่นความใหม่ของหลังคานะคะ ไม่ใช่ใหม่แค่หลังคาคันนี้ตัวรถก็ใหม่นะคะ Toyota Revo 2.4 รุ่น J Plus ปี 2020 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 8,000 โล ไมล์ 8,000 โลรถสวยสภาพป้ายแดงลูกค้าซื้อวันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะแล้วที่สำคัญรับดอกเบี้ยไปเลย 2.79 ถูกกว่าป้ายแดง ดอกเบี้ย 2.79 ถูกกว่าป้ายแดงนะคะผ่อนนานสุด 84 เดือนนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะคะเดี๋ยวให้ช่างภาพพาซูมดูคันนี้จะเป็นรุ่นนะคะ Toyota Revo รุ่น J Plus ปี 2020 นะคะหน้าโฉมปี 2020 เลยนะคะทะเบียนได้ทะเบียนเป็นป้ายเขียวไปเลยนะคะหรือว่าใครอยากใส่ป้ายแดงให้เหมือนกับรถใหม่ได้เลยนะคะแต่มีป้ายแดงใส่ให้นะคะ อ่ะคันนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีคุณประภัสสรนะคะสวัสดีคุณสุวรรณนะคะสวัสดีคุณนัชชานะคะสวัสดีคุณซืนวานหลังคาดูใหม่พี่เต๋าใช่แล้วหลังคาใหม่แล้วก็สวยมากแล้วก็สดมากหลังคาแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยก็ว่าได้นะคะแล้วที่สำคัญตัวรถนะ <coughs> ตัวรถนะคะ Toyota Revo น้อยมากนะคะที่ลูกค้าจะ เอาแบบสีเทามาใส่หลังคาเพราะโดยปกติลูกค้าจะเจอแต่สีขาวใช่ไหมคะสีขาวพร้อมหลังคาแต่คันนี้ได้สีด้วยได้สีด้วยได้หลังคาใหม่ด้วยได้รถใหม่น้อยด้วยที่สำคัญรถปี 2020 รถใหม่มากลูกค้าจะเอาไปเข้าร่วมไปวิ่ง transport หรือว่าไปวิ่งอะไรก็ตามแต่ไปเข้าร่วมกับบริษัทขนส่งนะคะลูกค้าเอาไปได้เลยนะอย่าลืมนะตอนนี้อาชีพที่ไม่ตกงานมีแค่อาชีพเดียวที่ไม่ตกงานนะเห็นคนอื่นเขายุบบริษัทเห็นคนอื่นเขาตกงาน หยุดรับพนักงานหรือว่าเคลียร์พนักงานออกนะคะบริษัทหลายบริษัทที่หยุดนะคะแต่มีอาชีพหนึ่งที่ไม่มีทางตกงานคืออาชีพขนส่ง คืออาชีพรถร่วมวิ่งขนส่งไม่มีทางตกงานแน่นอนนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปรับประกันมีงานทำแน่นอน รับประกันมีงานทำแน่นอนแต่คุณต้องซื้อรถไปก่อนนะคะคุณไปเจรจาปากเปล่าเขาไม่มีรถไปเขาไม่ให้คุณนะงานนะคะอันดับแรกนะคะคุณต้องมีรถก่อนซื้อรถก่อนนะคะลูกค้าหลายคนโทรมาปรึกษาเต๋านะคะก็ออกจากงานแล้วอยากจะใช้รถร่วมอยากจะไปวิ่งร่วมอยากทำเคอรี่อยากทำลาซาด้านะคะเต๋าจะบอกเลยว่าคุณออกจากงานแล้วนั่นแสดงว่าคุณไม่มีอาชีพนะคะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเปลี่ยนงานก่อนที่คุณจะมาเป็นนายตัวเองคุณอย่าเพิ่งออกจากงานนะคะจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนจัดผ่านรับรถไปก่อนคุณจะลาออกจากงานก็ลาออกได้เลยอย่าเร่งร้อนอย่ารีบเร้าอย่าเพิ่งใจร้อนออกจากงานเสียก่อนนะจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนค่อยออกจากงานนะ สวัสดีค่ะคุณรอนะคะสวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะคุณสุริวานผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท 469,000 บาทผ่อนนานสุด 84 เดือนผ่อนอยู่ที่ 8,400 บาทจ้ะ ผ่อนอยู่ที่ 8,400 บาทผ่อนได้นานสุด 84 เดือนนะคะ ใครที่ กำลังทำงานอยู่รีบมาจัดไฟแนนซ์แล้วก็รีบเปลี่ยนงานเลย เพราะว่าอาชีพที่ไม่ตกงานคืออาชีพวิ่งร่วม อาชีพวิ่งร่วมคุณต้องมีรถไปร่วมกับเขาคุณไปเจรจาปากเปล่าไม่มีอาชีพเขาไม่รับคุณเข้าทำงานนะคะเอาไปเลยรถคันนี้หลังคาพร้อมทุกอย่างพร้อมสวัสดีค่ะคุณปุ๊ได้ทั้งเพนี้อ่ะมาดูกัน ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะคุณปุ๊ขาคุณปุ๊กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าดูแค่ตานะคะต้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะโฉมปี 2020 นะคะ Toyota Revo ใช้ดีมากขับดีประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีนะคะแล้วก็ไม่อืดนะคะกำลังดีแล้วก็ประหยัดด้วยนะอ่ะมาดูกันรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2.4 นะคะรุ่น J Plus นะคะเป็นรุ่นท็อปของตัว J นะคะรุ่น J Plus นะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ใหม่แค่ไหนบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะใหม่จริงๆใครจองป้ายแดงอยู่ยกเลิกได้เลยซื้อมือสองได้พร้อมหลังคาผ่อนนานสุด 84 เดือนนะคะดาวก็ฟรีด้วยไม่ต้องใช้เงินดาวนะคะมาหาเต๋าไม่ต้องใช้เงินดาวออกรถเนาะอ่ะคันนี้มาพร้อมกับยางใหม่นะคะตัวนี้บอกเลยว่ามาแบบว่าใหม่ๆจริงๆนะ คือว่ารถน่ะถ้ามันเป็นรถมือสองนะคะบางคันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนี้แต่ตัวเนี้ยเป็นรถใหม่จริงๆปี 2020 นะ ล้อนะคะมาเป็นล้อธรรมดานะตัวนี้จะเป็นล้อธรรมดาส่วนใหญ่ จะเป็น standard เลยเพราะว่าเขาไม่ได้มีการแต่งไม่ได้มีการเสริมอะไรมากค่ะแค่เพิ่มหลังคามานะคะอันนี้คือเป็นโปรโมชั่นสำหรับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราราคานี้แถมหลังคาไปเลยจ้า อ่ะ กระจกนะคะจะเป็นสีดำนะคะเขาก็จะเป็นสีดำตัดเทานะคะมือเปิดเป็นดำเนาะรุ่นนี้เป็น original นะคะตัวเดิมๆเลยนะคะอ่ะหลังคาเห็นไหมคะว่าใหม่แค่ไหนไม่มีริ้วรอยเลยความสูงของหลังคาวัดจากพื้นที่ยืนตรงกระบะนะคะจนถึงหลังคาอยู่ที่2 เมตร 10นะคะพื้นจนถึงหลังคาอยู่ที่2 เมตร 10เข้าใต้ท้องได้ลอดใต้สะพานได้นะคะหัวไม่ติดนะคะความสูงวัดจากพื้นถึงหลังคาก็อยู่ประมาณ2 เมตร 80นะคะ อ่ะมาดูความสวยยางใหม่และทุกอย่างสวยงามมากคือจะบอกว่ารถมือสองนะคะแต่สภาพป้ายแดงก็มีอยู่จริงนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์เรามีรถมือสองสภาพป้ายแดงฉะนั้นลูกค้าขาได้ทั้งหลังคาได้ทั้งรถปีใหม่ไม่แค่ 8,000 โล รถสวยขนาดนี้นะคะรถสวยขนาดนี้เดี๋ยวจะให้ดูภายใน เดี๋ยวเปิดนะคะ หลังคานะคะหลังคาใหม่เลยนะแล้วก็สามารถที่จะล็อกได้นะคะล็อกได้เปิดฝาได้เปิด ข้างนี่เปิดออกมาพร้อมกัน นะเดี๋ยวให้ดูภายในเนาะ คันนี้รถหัวเดียวสภาพเดิมๆลูกค้าไม่เคยบรรทุกหนักนะคะไม่เสริมล้อไม่เคยเสริมแหนบไม่เคยเอาไปบรรทุกแบบโทรมไม่เคยเอาไปบรรทุกหนักนะฉะนั้นภายในกระบะเขาก็ยังใหม่นะคะ แม็กไลเนอร์ของโตโยต้าเดิมๆเลยนะคะแล้วกระบะภายในคือใหม่มากใหม่จนได้กลิ่นใหม่นะคะ บอกเลยว่าใหม่จริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปวิ่งร่วมนะคะคุณเอารถเข้าไปตรวจสภาพยังไงก็ผ่าน คันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4 รุ่น J Plus ปี 2020 นะคะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 8,500 โลจ้า ไมล์เพียงแค่ 8,500 โลรถสวยมาพร้อมกับหลังคาใหม่เลยโปรโมชั่นจากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา ราคา 469,000 บาทจัดผ่อนอยู่ที่ 8,300 บาทจ้ะ จัดผ่อนอยู่ที่ 8,300 บาทนะคะตัวนี้ผ่อนสบายๆผ่อนได้นานสุด 84 เดือน หลังคาเห็นไหมคะสีเขียวคืออะไร นะคะ สีเขียวคืออะไรนะคะหลังคาข้างหลังนะคะติดแผ่นสติกเกอร์สีเขียวมาเพื่อ สะท้อนแสงนะถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ ขนส่งบังคับเลยนะคะขนส่งบังคับเลยต้องมีแผ่นสะท้อนแสงเพราะว่าเวลาขับตอนกลางคืนนะคะเวลาขับแล้วหลังคามันสูงใช่ไหมคะ คันข้างหลังจะได้มองเห็นชัดเจนเนาะว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะบางทีไฟก็ไม่พอเนาะแต่ถามว่าไฟนะคะก็ยังมีเหมือนกันข้างบนเห็นไหมคะไฟจะมีข้างละ2ดวงข้างละ2ดวงตัวนี้สำคัญเลยนะคะหลังคาเวลาเราไปตรวจสภาพที่ขนส่งต้องมีไฟนะคะจะได้ครบองค์ประกอบของรถที่จะไปวิ่งร่วมนะคะฉะนั้นรถพวกนี้เวลาที่เราไปตรวจขนส่งนะคะถ้าไม่มีไฟพวกนี้ขนส่งจะไม่ให้ผ่านเลยนะคะมันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นระบบของเขา มันเป็นมาตรฐานของเขามันเป็นมาตรฐานของทางขนส่งนะถ้าไม่มีตรวจไม่ผ่านนะจ๊ะไฟอะไรพวกนี้ต้องครบหมดทุกอย่างนะคะสำหรับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ไฟหลอดขาดแม้แต่หลอดเดียวก็ไม่ได้เราตรวจสภาพไม่ได้นะจ๊ะอ่ะ ข้างหลังนะคะมาแบบ original สภาพเดิมๆเขาก็จะมีแบบ คือเดิมๆอ่ะเหมือนป้ายแดงเลยนะสีเทาคันนี้ แต่บอกเลยว่ารถสวยจริงๆรถไม่เคยทำสีนะคะ สีเทามาแบบไม่เคยทำสีนะคะไมล์แค่ 8,500 โลเองเนาะไมล์ 8,500 โลมาเดิมๆไม่เคยทำสีเนี่ยสภาพคือแบบนี้เลยได้ไปแบบนี้เลยเต๋าจดหลังคาให้นะคะลงเล่มทะเบียนให้นะคะตรวจสภาพทางขนส่งให้หมดนะคะลูกค้าแค่จัดไฟแนนซ์ให้ผ่านแล้วก็เอารถไปวิ่งร่วมได้เลยนะคะสำเนารถอะไรทุกอย่างชัดเจนนะคะออกรถมีประกันแจ้งเรียบร้อยนะฉะนั้นซื้อรถมือสองได้ทุกอย่างสมบูรณ์ขับรถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นอย่าลืมนะดอกเบี้ย 2.79 ผ่อนได้นานสุด 84 เดือนจัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าเครดิตแบบไหนโทรมาคุยกับเต๋าก่อนนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะคะช่างภาพก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะสำหรับคันนี้ ตัวรถ body สวยเดิมๆนะ สภาพคือเหมือนป้ายแดงอะ เนาะ สำหรับรถหัวเดียวนะคะถ้าเราไปรอรถนะคะป้ายแดงส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สีขาวนะคะสีเทาคือต้องรอรถนะคะลูกค้าต้องสั่งจองนะคะแล้วที่สำคัญไปนี่ก็ต้องมีหลังคาไปเพิ่มหลังคาอีกนะคะแต่คันนี้เราได้มาแบบสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะคะทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็มาตรฐานมากนะคะ Toyota Revo 2.4 รุ่น J Plus ปี 2020 ราคา 469,000 บาท ได้รถปีใหม่ไม่ 8,500 โลแถมหลังคานะคะ2 เมตร 10นะคะให้ไปแบบนี้เลยตรวจสอบสภาพถูกต้องทุกอย่างลงเล่มทะเบียนจดภาษีถูกหมดทุกอย่างนะฉะนั้นลูกค้าซื้อทีเดียวจบจัดไฟแนนซ์ผ่านขับรถกลับบ้านได้เลยจ้ะอ่ะคันนี้สภาพใหม่มาก ไมล์ 8,500 โลสภาพใหม่มากทั้งภายในและภายนอกนะคะภายในไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะเบาะใหม่กลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะคะกลิ่นยังติดความใหม่อยู่นะคะสภาพคือแบบว่าโอ้โหเปิดมาดูโอ้โห จริงๆ กลิ่นเหมือนป้ายแดงเลยนะนี่เบาะเดิมๆ เบาะเดิมๆเครื่องเสียงครบมาครบหมดทุกอย่างสำหรับ Toyota Revo หัวเดียวนะคะมาครบครบพร้อมๆไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วซื้อปุ๊บออกรถไปใช้งานได้เลยกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกทุกอย่างควบคุมด้วยไฟฟ้าหมดนะคะควบคุมด้วยไฟฟ้าหมดเกียร์6เกียร์รุ่นใหม่เกียร์6เกียร์แล้วนะคะสภาพแบบคือสมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ สำหรับคันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะจ๊ะใครที่กำลังมองหารถไปวิ่งร่วมนะคะไปวิ่งขนส่งนะคะ ที่นี่กฤษฎากู๊ดคาร์รถเยอะมากที่สุดในเส้นกาญจนาภิเษก ขอบอกได้เลยมีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถตู้เย็นตู้แห้งตู้แช่นะคะหรือตู้ไม่เย็นตู้เอาไปวิ่งน้ำแข็งอย่างเดียวหรือกระบะ4ประตูนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้นะคะอยากได้รุ่นไหนเข้าไป search ดูได้นะคะไลฟ์สดที่ผ่านมาไลฟ์สดรถอะไรบ้างนะคะเซลล์หลายหลายท่านนะคะวันหนึ่งเราไลฟ์สดทั้งหมด4รอบนะมีรถประปรายกันเข้ามาให้เราเลือกสรรได้เลยนะคะตอนเช้าบ่ายกลางวันนะคะตอนเย็นนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อตั้งแต่รถเก๋งเล็กจนถึงรถตู้นะจ๊ะฉะนั้นมาที่นี่ครบวงจรที่เดียวจบนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า500คันอ่ะมาดูคันนี้ต่อ งามมากขอบคุณค่ะคุณกาเซเซอร์วิสค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าสวยงามมากเลยตอนนี้ต่อจะบอกว่าใครที่กำลังหารถนะคะกลับไปเที่ยวสงกรานต์นะคะอยากได้รถกระบะ4ประตูแนะนำเป็นไททัน4ประตูตอนนี้แบบเยอะมากนะอยากได้แบบแต่งแม็กแต่งล้อล้อซิ่งนะคะหรือว่าอยากได้แต่งแบบไหนนะคะลูกค้าทักหาเต๋าได้สนใจรถกระบะ4ประตูนะคะมิตซูไททันตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะอ่ะมาดูภายในกัน เครื่อง 2.4 ดีเซลคันนี้นะคะสวยเดิมนี่เครื่องบอกเลยนะว่า มาแค่ปัดๆเฉยๆปัดๆเฉยๆเป่าๆเฉยๆนะคะแล้วก็มาจอดขายได้เลยเนาะปัดๆเป่าๆเฉยๆจอดขายได้เลยคันนี้มาสภาพสมบูรณ์แล้วก็สวยมาก นะสภาพป้ายแดงไมล์ 8,500 โลรถสวยเดิมมาพร้อมกับออปชั่นแบบว่าแถมกันแบบว่าโอ้โห หัวเดียวไม่พอแถมหลังคาให้ด้วยนะ แถมหลังคาให้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถไปวิ่งงานวิ่งร่วมได้สำหรับลูกค้าที่จะไปเป็นนายตัวเองนะคะ ไปเป็นนายตัวเองได้เลยคันนี้นะ หลังคาใหม่กระบะใหม่รถใหม่น้อยปีใหม่ปี 2020 นะกับ Toyota Revo 2.4 หัวเดียวปี 2020 ราคาเพียง 469,000 บาทราคาเพียง 469,000 บาทผ่อนได้นานสุด 84 เดือนผ่อนอยู่ที่ 8,300 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะใครสนใจโทรหาเต๋า 0400 0832222203 2 เบอร์นี้โทรเข้ามาได้เลย หรือใครอยากจะดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูในแต่ละวันเราไลฟ์รถอะไรบ้าง อยากได้รถอะไรตู้แห้งตู้เย็นตู้แช่ ตู้คอมพิวเตอร์ รถ4ประตู รถเก๋งรถเล็ก รถพรีเมียมนะคะ หรือแม้แต่รถสปอร์ตนะคะเบนซ์ BM ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์อยากได้แบบไหน คลิกเข้าไปดูได้เลยเนาะ อ่ะ ขอฝากนะคะ วันนี้ 4 เดือน 4 พศ 2564 กับโปรโมชั่นแบบ 44 นะคะ ใครที่จะซื้อรถจองรถนะคะ วันนี้นะคะ เราให้จองน้อยมากนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีเงินจองไม่เป็นไรนะคะ จองขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทถึง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นแบบว่าผ่อนเดือนละ 4,000 นะคะ มีรถเก๋งผ่อนเดือนละไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ วันนี้บอกเลยว่าถ้าลูกค้ามาที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อยากเช็คเครดิตเช็คฟรีได้เลยที่โชว์รูมนะคะ ไม่มีเงินจองไม่เป็นไรมาคุยกันนะคะ เป็นการจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเช็คเครดิตฟรีที่โชว์รูมเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากคันนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota Revo 2.4 ปี 2010 ปี 2020 นะคะ กับราคาเพียง 469,000 บาท 469,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสุด 84 เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ 3 2